Betagro Recipes. Fresh, healthy, every day.
สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำเมนูจีนจานเด็ดเหมือนเช่นเคยวันนี้เป็นเมนูหมูกรอบสูตรสิงคโปร์นะครับ ผมเลือกใช้หมู3ชั้นคุณภาพดีนะครับสังเกตได้ที่เนื้อเป็นสีชมพูอ่อนๆชั้นไขมันไม่ได้หนามากเกินไปที่สำคัญที่ผมบอกว่าเป็นสีชมพูอ่อนเพราะเนื่องจากว่าหมูที่คุณภาพดีจะไม่ได้ใช้สารเร่งเนื้อแดงนะครับสูตรนี้ผมเรียกว่าสูตรสิงคโปร์ผมได้มาจากเพื่อนผมที่เป็นเชฟชาวสิงคโปร์เป็นเชฟอาหารจีนจริงๆผมได้ลองทำดูแล้วสุดยอดมากนะครับ ไม่มีอะไรมากขั้นตอนในการทำค่อนข้างง่ายนะครับแต่จะเสียเวลาในการทำนิดหน่อยมีแค่วัตถุดิบหลักก็คือเกลือกับ ผงพะโล้เพียงเท่านั้นเองเรามาเริ่มลองทำกันดูครับสังเกตได้ว่าผมหั่นชิ้นหมูขนาดนี้นะครับเนื่องจากว่าผมต้องการให้สามารถคุณผู้ชมทำที่บ้านเองได้ด้วยเนื่องจากว่าเตาอบที่ผมได้ใช้เป็นเตาอบเราเรียกเตาติ้งนะครับที่เป็นเตา ขนาดเล็กอย่างนี้ที่ทุกบ้านมีทั่วไปหรือว่าใครมีเตาอบขนาดใหญ่ก็สามารถทำได้หมูชิ้นขนาดใหญ่ 2-3 กิโลก็ทำเลี้ยงหรือเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ได้เลยนะครับ วิธีการทำง่ายมากผมผสมเกลือ กับผงพะโล้ด้วยกัน ผสมให้เข้ากันครับ หมูนะครับเวลาที่เราก่อนที่เราจะหมัก เราต้องบั้ง ขวางเขานิดนึงเพื่อให้เกลือหรือว่าผงพะโล้ซึมเข้าไปในเนื้อได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้รสชาติดีขึ้นบั้งแค่ชั้นเนื้อแดงครับไม่ต้องลึกมากนะครับบั้งตามขวาง นะครับผมจะโรยเกลือที่ผสมผงพะโล้ลงไปด้วย นะครับเราจะหมักหมูอย่างนี้เอาไว้อย่างน้อย 20 นาทีนะครับเพื่อให้เกลือหรือว่าผงพะโล้เนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมูให้หมูนี่มีกลิ่นหอมหลังจากนั้นเราก็จะนำหมูเนี่ยมาเข้าเตาอบที่ไฟ 200 องศา 12 นาทีนะครับก่อนที่เราจะนำไปอบเวลาที่เราบั้งหมูเสร็จแล้วหมูเนี่ยเวลาที่โดนความร้อนหนังก็จะหดตัวเพราะฉะนั้นผมจะใช้ ไม้ นะครับขนาดใหญ่เสียบเพื่อรั้งเนื้อหมูไว้ไม่ให้เนื้อหมูเนี่ยนะครับหดตัวเอง หลังจากที่ผมได้วอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่อุณหภูมิ 200 องศา 12 นาทีนะครับผมจะนำหมูเข้าไปอบในครั้งแรกก่อน พยายามวางหมูให้อยู่ในตรงส่วนตรงกลางของเตาอบหลังจากที่เรานำหมูเข้าอบแล้วนะครับผมจะรอหมู ประมาณ 12 นาทีหลังจากนั้นเราจะนำหมูออกมาแล้วก็ทำการแทงหนังครับ หลังจากที่ผมอบหมู 12 นาทีแล้วนะครับเราจะได้หมูลักษณะอย่างนี้ผิวข้างนอกตึงพอสมควรแต่ยังไม่สุกมากนะครับขั้นตอนการแทงหนังเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นี่คือการทำให้หนังเป็นรูพรุนเราจะแทงหนังพร้อมกับการใส่น้ำส้ม ใช้น้ำส้มสายชูก็ได้หรือใช้น้ำมะนาวก็ได้นะครับผมใช้ทั้งสองอย่าง สังเกตได้ว่าหนังของเราตึงพอสมควรแล้วตึงดีสวยมากเลยแหละนะครับแล้วก็แทงหนัง นะครับแทงให้ทั่วนะครับอันนี้จะช่วยทำให้ มันหมูเนี่ย ไหลออกมานะครับ แล้วก็ทำให้หนังหมูของเราเนี่ยกรอบมากขึ้น นะครับหลังจากที่ผมแทงหนังเรียบร้อยแล้วผมซับน้ำมันเรียบร้อยแล้วผมชโลมด้วย น้ำส้มกับน้ำมะนาวนะครับผมจะนำกลับเข้าไปอบ ที่เตาต่อผมวอร์มเตาไว้แล้วนะครับตอนนี้ผมจะใช้ไฟ200เหมือนเดิมนะครับแต่จะเพิ่มเวลามากขึ้นจาก12นาทีเป็น20นาทีครับ หลังจากที่ผมนำหมูเข้าไปอบที่อุณหภูมิ200องศาอันนี้เป็นการอบครั้งที่2นะครับเป็นเวลา20นาทีเมื่อครบ20นาทีแล้วเราจะลดอุณหภูมิลงเป็น160องศาใช้เวลาในการอบอีก30นาทีขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายซึ่งจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มแล้วก็เปื่อยนะครับไม่ควรอบนานกว่านี้จะกลายเป็นทำให้หมูเนี่ยแห้งครับ หลังจากที่ผมนำหมูมาอบผ่าน2ขั้นตอนแล้วนะครับขั้นสุดท้ายคือไฟ160องศาเป็นเวลา30นาทีนะครับผมจะย้ายหมูจากชั้นล่างขึ้นไปสู่ชั้นบนแล้วก็ปรับเตาอบเป็นไฟบนอย่างเดียว เป็นไฟแรงสูงสุดนะครับหลังจากนั้นเราจะเผาหมูด้านบนเราเรียกว่าเผาในจริงไม่ได้เผาเป็นการภาษาอังกฤษเรียกว่าบอยหรือทำให้เกิดความร้อนด้านบนอย่างเดียวทำให้หนังหมูเนี่ยนะครับ popping ขึ้นมาก็คือดีดขึ้นมาเป็นชั้นๆเป็นเม็ดๆตุ่มๆขึ้นมา เสร็จแล้วครับหมูที่เราทำการย่างด้านบนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าบอยนะครับ หลังจากนี้เราจะทำการดึงไม้ที่เราเสียบไว้ออกนะครับแล้วก็ผมจะขูดหนังออกการขูดหนังออกเนี่ยนะครับเป็นการทำให้ชั้นมันหมูชั้นหนังหมูเนี่ยกรอบแล้วก็ทำให้ชั้นหนังหมูบางด้วยนะครับส่วนที่เป็นรอยไหม้อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าเราสามารถขูดออกได้ นะครับเราจะขูดปกติครับ เราจะขูดจากส่วนที่ไหม้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้จะเลอะเทอะนิดนึง หลังจากที่เราขูดหนังออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเริ่มตัดชิ้นนะครับเพื่อให้เป็นขนาดที่เหมาะสม นะครับผมได้ชิ้นแล้วนะครับผมก็จะเสิร์ฟ ครับลักษณะพิเศษของรสชาติของหมู สิงคโปร์เนี่ยนะครับจะมีลักษณะรสเค็มนำนะครับและซอสที่ผมทำเสิร์ฟก็จะมีลักษณะของหวานแล้วก็เปรี้ยวตามนะครับผมจะเริ่มในการทำซอสนะครับผมใช้จิ๊กโฉหรือว่า น้ำส้มสายชูหมัก นะครับแบบจีนตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน นะครับ เสร็จแล้วผมจะใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับน้ำผึ้งนี่จะให้รสหวานแล้วก็ให้ความหอมด้วยนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะใหญ่ๆเลย คนจนน้ำผึ้งผสมแล้วก็ละลายเข้ากันดีแล้วใส่พริกชี้ฟ้าหั่นสลับที่เราเตรียมไว้นะครับอันนี้นอกจากจะให้สีสันสวยงามแล้วยังเพิ่มรสชาติให้มีเผ็ดนิดๆนะครับในซอสถ้วยนี้ ผมจะเสิร์ฟคู่กับผักกวางตุ้ง สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อใช้ในการรับประทานแหนมหรือทานคู่กัน สุดท้ายแล้วนะครับ ผมทำ ถั่วต้มซีอิ๊วเอาไว้ อันนี้จะออกเป็นลักษณะของสไตล์จีนแท้ๆเลยนะครับ ถั่วนี้จะเป็นถั่วที่ต้มกับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใส่กับซีอิ๊วดำหวานนะครับ เพื่อช่วยให้รสชาติของหมูเนี่ยกินคู่กันได้ดีมากขึ้น นะครับ ผมจะไม่เอาน้ำนะครับ ผมจะใช้แต่เม็ดถั่วอย่างเดียว เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ หมูกรอบสิงคโปร์นะครับ เสิร์ฟคู่กับผักกวางตุ้งลวก แล้วก็น้ำจิ้ม ซีอิ๊วดำหวาน ผสมกับน้ำผึ้ง
Betagro Quality for life.